เที่ยงแล้วนะครับ กินข้าวกันยัง วันนี้ผมก็กำลังทานข้าวนะครับ อยู่ในกองถ่ายละคร อย่างนี้แหละชีวิตผม จันทร์อังคารพุธก็ต้องออกกองถ่ายละครนะฮะ วันนี้อาหารที่ผมมากินก็เป็นอาหารแบบประจำชาติไทยนะฮะกะเพรา นี่ อันนี้แบบยิ่งแบบเป็นอาหารแบบ ขาดไม่ได้ต้มยำต้มยำ นี่ต้มยำนี่ร้อนเว้ย <laughs> แล้วก็มีหมูแดดเดียวนะฮะอยู่กันอย่างนี้เหมือนได้กินข้าวด้วยกันอ้าวมีคนอยู่ข้างหลังนะคนดูเยอะนะ ถ้าถ้าโจทย์เยอะอย่าเข้ากล้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตามเจอ ก็ถือซะว่าได้กินข้าวเที่ยงด้วยกันแล้วกันนะฮะ ผมมีกะเพราหมูกรอบหน้าตาน่ากินมาก อร่อยด้วย เดี๋ยวลองซดต้มยำก่อนเป็นไงโอ้ร้านนี้อร่อยเว้ยอร่อยทุกอย่าง ต้มยำก็อร่อย
พี่หนุ่มไม่กินข้าวเหรอ จ้า
อ่าอืมอ่าเที่ยงแบบนี้ไม่รู้ว่าใครกินอะไรกันอยู่ยังไงมาแชร์กันด้วยนะฮะ ข้างใต้คลิปนี้ว่ากินอะไรกันบ้าง ผมกินกะเพราหมูกรอบ หมูแดดเดียว ต้มยำกระดูกหมู อ่อน อร่อยมาก แซ่บขอตัวไปกินก่อนไม่ไหวละ